โอเคก็สวัสดีนะ วันนี้จะมารีวิวอันนี้นะ ที่บอกว่าจะมาต่ออีกแบบที่สองแบบที่สามให้นะ วันนี้ก็ต่อแบบที่สองมาแล้ว ก็แบบนี้นะ แบบหนึ่งโฟกัส นี่นี่นี่ แบบนี้ ก็ part ต่อไปเราจะมาต่อ แมงป่อง เราก็มาดูตัวนี้กันเลย แขนชอบหลุดกับขาเป็นอะไรไม่รู้ แบบมันอาจจะแบบ บิกน้อยเกินไป นี่ฮะ ก็แบบนี้แต่ไม่ได้เอา paper มันมาให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง ก็ ต้องแบบว่า หาที่ตั้งกล้องนิดนึงนะ มันเตี้ย เราก็เอากล่องมันมาตั้งเลยนะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะ ก็จะมีเดี๋ยวมา articulation กันเลย เดี๋ยวเคลียร์ทางก่อนครับ ก็มันจะ สว่างเกินไปต้องขอโทษด้วย แฟกแบบแฟกขั้นเทพ เทพเกินไปนะบางที ขามันก็จะเป็นแบบนี้ก็ออกแนวสัตว์ประหลาดนิดนึงตรงนี้กับตรงนี้จะคนละบิกกัน เอ้ยบิกเดียวกันแต่ว่าคนละ part คนละสีกันนะ มาดูกันเลยว่ามาดูตรงปากก่อน ปากตรงนี้จะขยับได้นะ ขยับได้เปิดปิดได้ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะ เป็นตาสติกเกอร์ แขนตรงนี้ก็จะขยับได้ นี่มันจะเป็นข้อต่อตรงนี้ ขยับได้ ก็จะขยับได้ ไอ้ที่จริงตรงเนี้ยมันต้องสำหรับแบบใส่เอเอใส่แบบสำหรับเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกัน เป็น part แบบ ไม่ไม่ได้แกะมาให้ดูนะ เพราะว่ามันอยู่ในกล่อง accessory แล้ว accessory มันก็เอามาตั้งกล้องอยู่ หาขาตั้งกล้องแบบ แบบกันดารไม่มี <laughs> หายอ่ะ หายากแถวบ้านมันหาย ก็แขนก็ขยับได้นะ มาดูหางหางก็จะตรงเนี้ยมันก็จะหักไม่ได้ มันก็จะยาวขยับได้แต่ตรงนี้ตรงนี้ก็ แล้วก็ตรงนี้ แล้วขาตรงนี้ก็ ขยับได้นะ ตรงนี้ก็จะขยับได้ เดี๋ยวจะขยับให้ดูแต่ว่ามันต้องลำบากนิดนึงว่ามันต้องค่อยๆถอดเห็นไหม แค่นี้ก็แบบหักแล้วเราต้องใช้ เพจตั้ง เดี๋ยวมันหัก โอเคก็มาดูกันเลย ขาตรงนี้มันก็จะขยับได้นะ ขยับได้เยอะกว่านี้นะ แต่เรากลัวมันหลุดเราก็ขยับนิดเดียวนะ ขาตรงนี้ก็จะขยับได้เหมือนกัน ไม่ต้องขยับดีกว่าเดี๋ยวมันหลุด ตรงนี้ก็ขยับได้นะ มันจะเป็น เวลาแบบตรงเนี้ยมันจะเป็นเวลาเราขยับมันจะเป็น เป็นตึดตึดตึดเวลาเวลาเราซื้อแบบไอ้ Big Fig ที่มันทำปากได้แหละประมาณนั้น มันจะตึดกึดกึดอะไรแบบนี้ แบบเนี้ย ดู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  เดี๋ยวเอานี้ออกดีกว่าเพื่อความชัดเจน เนี่ยตรงเนี้ยน้ำตาลน้ำตาลเขียวๆเนี่ย มันจะแบบนี้ได้ มันจะ ฟังเสียงดีๆนะ เห็นไหมได้ยินไหม ก็มีเสียงน้ำต้องขอโทษด้วยนะ ก็พอดี เปลี่ยนเครื่องกรองนะ ต้องคอยดูเดี๋ยวมันล้น เปลี่ยนเครื่องกรองลำบากคลิป ก็ ก็ตัวใหญ่อยู่นะ ก็จับแบบ ตัวก็สูงประมาณ ไม่รู้อะ ประมาณสี่นิ้วก็คงจะพอนะ ก็คงไม่ถึงหกนิ้วหรอก ก็เดี๋ยวเราจะให้เทียบกับ เทียบกับ The Thing แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ชัดแล้ว เทียบกับ The Thing ก็สูง The Thing นี่ของ เอส วาย นะ เคยรีวิวไปแล้ว ใน ใน Lego Story Review Review Channel เดียวกัน นะ นี่สูงประมาณ ประมาณ หัวไหล่นะ เดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้มาเทียบแล้วกัน สะท้อนแสงอีก โอ้โห อันนี้หนักกว่าเดิมอีกครับ นี่ ก็ประมาณปากนะ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย